สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับ Teacher มะลินะคะ ในสื่อการเรียนออนไลน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับวันนี้นะคะ Teacher มะลิก็จะพานักเรียนมาทบทวนเรื่องการอ่านเขียนตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ แล้วหลังจากนั้น Teacher ก็จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบ
นะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลย ปลาดาวสีฟ้า4ตัว ปลาดาวสีส้ม2ตัว ปลาดาวสีชมพู3ตัว ปลาดาวสีเหลือง5ตัว และปลาดาวสีแดง6ตัว ลองแทนค่าออกมาเป็นตัวเลขสิคะ ปลาดาวสีฟ้าอยู่ในหลักหน่วย เท่ากับ 4 หน่วย ปลาดาวสีส้มอยู่ในหลักสิบ เท่ากับ 2 10 ปลาดาวสีชมพูอยู่ในหลักร้อย เท่ากับ 300 ปลาดาวสีเหลืองอยู่ในหลักพัน เท่ากับ 5,000 ปลาดาวสีแดงอยู่ในหลักหมื่น เท่ากับ 60,000 คำตอบก็คือ 65,324
จำนวนนับไม่เกิน 100,000 คืออะไร เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะจำนวน 23,456 จำนวน 78,269 จากตัวอย่างน้องๆจะเห็นว่าเป็นตัวเลขไม่เกิน 5 หลัก ดังนั้นจำนวนนับไม่เกิน 100,000 คือจำนวนที่มีตัวเลขไม่เกิน 5 หลักค่ะ ต่อไปเรามาทบทวนจำนวนต่างๆกันดีกว่านะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เราจะมาดูการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ โดยที่ให้นักเรียนดูรูปภาพนะคะ รูปภาพก็จะมีหลักหน่วย 10 ร้อย พัน หมื่น แสนนะคะ เราจะเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิก ให้นักเรียนดูนะคะจำนวนนับนะคะ หลักหมื่นมีลูกคิดกี่ลูกนะคะ เราก็จะมาดูคือ 46,031 ถูกไหมคะ เพราะว่าในหลักพันมีอยู่ 6 หลัก 10 มีอยู่ 3 หลักหน่วยมีอยู่ 1 แต่หลักร้อยกับหลักแสนไม่มี ถูกไหมคะ ดังนั้น การเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือจะไม่เหมือนกัน แต่จำนวนจะเหมือนกันนะคะเด็กๆ แล้วเราก็จะมาดูอีกตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นรูปภาพเหมือนเดิมนะคะ ก็จะแสดงจำนวนหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนเหมือนกันนะคะ ของรูปภาพ teacher ก็จะเขียนแสดงด้วยตัวเลขฮินดูอาราบิกคือ 77,040 เพราะว่าหลักหมื่นมีอยู่ 7 ลูก ถูกไหมคะ หลักพันมีอยู่ 7 หลักร้อยไม่มี ถูกไหมคะ หลักสิบมีอยู่ 4 ลูก หลักหน่วยไม่มีนะคะ ไม่ว่าตัวฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสือ เราจะเขียนจำนวนเท่ากันนะคะ แต่แตกต่างกันแค่ลักษณะของตัวเลข ซึ่งเป็นฮินดูอาราบิกตัวเลขไทยตัวหนังสือเท่านั้นเองนะคะต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นตัวอย่างการเขียนตัวหนังสือแสดงจำนวน ข้อ 1 นะคะ 3,674 เวลาเราเขียนตัวหนังสือเราก็จะเขียน 3,674 ข้อ 2 7,260 ตัวหนังสือเราก็จะเขียน 7,260 ข้อ 3 นะคะ 44,000 ตัวหนังสือก็จะเขียนเป็น 44,000 ให้นักเรียนสังเกตนะคะ teacher จะเขียนตัวหนังสือเป็นตัวสีแดง ให้นักเรียนลองทบทวนนะคะ ลองอ่านดูนะคะ แล้วจากนั้นเดี๋ยว teacher มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำนะคะ ถ้ายังไงให้นักเรียนตั้งใจทำแบบทดสอบกันด้วยนะคะ teacher จะเข้าไปเช็คใน Google Form ของ teacher การทำแบบทดสอบให้นักเรียนตั้งใจนะคะ เพราะจะเป็นคะแนนของนักเรียน ถ้ายังไงเราจะพบกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะเด็กๆ teacher มะลิก็มีแบบทดสอบให้นักเรียนทำ โดยที่นักเรียนจะต้องสแกน QR code ลงไปค่ะ แล้วทำแบบทดสอบเพื่อวัดผลการเรียนออนไลน์ของนักเรียนเองค่ะ และก็ยังเป็นคะแนนเก็บให้นักเรียนด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ตั้งใจทำแบบทดสอบด้วยนะคะ แบบทดสอบ teacher ให้ไปไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆ ยังไงอย่าลืมนะคะ เรียนให้เข้าใจและตั้งใจทำแบบทดสอบส่ง teacher มาลีด้วยค่ะ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ